All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again.
ยิ้มซะแบบแหม รู้ <laughs> อยากกินมาก เป็นของโปรดของเตาแมงนะฮอฟ อุ้ยกินไปแล้วไม่ยอมบอกเลยอ่ะ มันเป็นยังไง เอามาลองมั้งดิ
พูดเหมือนไม่เคยกินเลย
ไม่ค่อยได้กิน <laughs> ที่รักเดี๋ยวไม่เอา กินเอา ก็ไม่ใช่ก็กินเอาหอยมาก่อนดิ
ต้องกัดอันนี้ก่อนดี
ผมไม่กินข้าวอ่านเนาะ
ไม่รู้ดิหนูว่า กินไม่กินก้านดีกว่า อร่อยไหม
อร่อยแด้
อร่อยมากอ่ะ
บอกเจ๊เป็นไร อะไรวะ สังเกตนะครับ เดี๋ยวแต่งไวแตงโมจะกลายเป็น แตงโมสายพุง เพราะว่าวันๆเอาแต่กิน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  แล้วก็มาบ่นว่าอ้วน พุง แต่ว่าไปแก้มเนี่ย มันจะไม่เป็นในแก้มหน้าแหลมละจะเป็นแก้มอ้วนละ
ขนมจีนระวังเปียก
หมดแล้วไม่ต้องหาแล้ว หมดเกลี้ยง เซ็งทำหน้าเซ็งเลยเหรอ นี่ทำหน้าเซ็ง แค่หมดเอง นี่เรามากินแพนเค้กเจ้าประจำที่เคยมากินนะครับ วันนี้เราสั่งตัวนี้ Monkey Black Forest
เก็บตังค์ก่อนนะคะ99ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ฟับ นี่คือ Monkey Black Forest นะครับ ได้ข่าวของเพชรนะเนี่ย ของเพชรนั่นเนี่ยทำไมแย่งเพชรกินนะ
มีกล้วยอยู่ข้างใน ตัดไอติมมานิดนึง
อยากจะบอกว่าร้านนี้เป็นแพนเค้กที่โคตรอร่อยเอานี้ออกก่อนดิ ไม่ต้องใช้แล้ว
แล้วก็วิปครีมนิดนึงอ่ะ แล้วก็กินซะหน่อย เฮ้ยทำไมไม่มีช้อนนะ
แจ็คกินก่อนแจ็คกินก่อน ปึ๊บ
อร่อยมาก
แน่นอนแหละ ทุกครั้งที่ต้องมาตลาดรถไฟรัชดาเนี่ย ก็จะต้องมากินอันนี้ตลอด อันนี้ก็คือแพนเค้กเจ้าโปรดนะครับ มันสุดยอดอ่ะอยากจะบอกว่าร้านนี้สุดยอดมากจริงๆอร่อยมาก อร่อยอ่ะ แม่งเอ้ยโคตรอร่อยอ่ะนี่แค่นิดหน่อยเฮ้ยหลดว่ะ อย่างงี้ อร่อยมากอ่ะหยุดไม่ได้เลยอ่ะต้องกินต่อ
อ่ะพอเหอะจะกินละ
อร่อย ต้องรอกินอยู่ แล้วก็มาถึง ชิ้นสุดท้ายของวันนี้ มา แตงโมให้ครับ จะต้องปาดให้หมด โอ้ยเกะกะจัง ปาด ปาด ปาดให้หมด กินเข้าไป กินตาม กินน่าจะมีช้อน มีช้อนเด็ดเลย
น่าเกลียดมาก
อร่อยนะที่รัก ไม่เปิดเสื้อไม่เป็นไรหรอก หมดลงแล้วนะครับ แพนเค้กสุดอร่อย ในวันนี้